ป้อมก่อยิงเราได้นะ
เฮ้ย
เฮ้ยระเบิดนะนะ
<coughs> พี่
Yeah, I got it. They they can have. Oh, that's that's Brett.
แตกหมด
Brig is at one hundred fifty.
มันบอกบลิกกำลังมา
The sloop?
อู้หู
เดี๋ยวของกู
วางไปวางไปวางแผน ไปวางแผนใหม่ดิ เอาจอดเรือจอดก่อนไหน ไปไปก่อนไหน
น่าไม่ไม่ซันเคนโกก็จอดแม่งแดกเกอร์ทูธ
มัน มันแบบ
โอ้เกาะเล็กหมดเลยนี่หว่าเออ
ก็ มันแบบกลัวคนที่อะไรนะ achievement ค่าฉลามไม่ครบไม่ได้นะไอ้เหี้ย
คงงั้น มีคือรอบๆมีแต่เกาะเล็กอะมีโอเฟดอะที่ใหญ่สุด
โอเฟด น่าจะมันน่าจะเห็นเราพี่ถ้าไปโอเฟด
โอ้โหอย่างนี้ทันเค้นไปเอาปะสองช่อง
นี่มันอยู่ใกล้มากเลยว่ะ
พี่ว่าเกาะนี้แหละขวามือเนี่ยแล้วมันไปไหนอ่ะ
ไอ้เหี้ย
ไม่มีคนทำนะ นี่มันอยู่ขวามือแล้วนี่ งั้นเราไป
เออ
อะไรดี เราไปล่อมันเหรอมันจะมันไปมุดป่ะน่ะ
เห็นก่อน
ไม่มุดมันไปไหนอ่ะโมเดลอาร์ตไอ้เหี้ย
เนี่ย
ไม่ใช่คน
มีสรุปอีกแล้ว
ไปเอง
เดอะไอเดอะริปเปอร์มันก็น่าจะเห็นเราเนี่ย
เห็นแล้วเราปักธงมาขนาดนี้นะ มีหรือจะไม่เห็น เอ้าเฮ้ยกูบักกับเรือไอ้เหี้ยต้า โอ้ my god
อืม
เฟซหันข้างหน่อย หันข้างให้พี่หน่อยน้องหรือพี่จะ
วิ
สวักแก๊ก
แกเลียนเกิดที่แดกเกอร์แกเลียนเกิดที่แดกเกอร์
เอ้าไม่ใช่แกลลี่ผีเหรอ เฮ้ยของจริง
เพิ่ง
ก็
ว่ะ
มาเลยพี่เมื่อกี้เลยแบบเด้งขึ้นมาปึ๊กเมื่อ
ว้าวุ่นเลย
เฮ้ยไอเราก็ว้าวุ่นเลยดิ
กี้เลย
แล้วไงเรือบิกตูดเรือเราเรือบิกอีกลำนึง เริ่มแล้วไอ้เหี้ยว่าเริ่มเริ่มมากันแล้ว
เนี่ย
ว่าเริ่มเริ่มจะนี่กันแล้ว
ผมเคลียร์ระเบิดเลยไหมงั้นอะ
เออสนุกแล้ว
อืม
ถ้าผมเคลียร์แล้วระเบิดอะ
ก็ไม่กี่ลูก ก็ไม่กี่ลูกอะเอาไว้อย่างนั้นแหละ
เราหลบไหนดีวะพี่
ไม่กี่ลูกเหรอ
ไม่มีที่แอบอะไปจอดเอาโพสหน้าเลยปะล่ะ <laughs> เนียนว่าเกิดใหม่เงี้ยไอ้เหี้ย
เออได้นะเอาจริงๆมันมันเนียนสุดแล้วนะเพราะว่ามันมันมามันมาโซนอื่นหมดเลยอะ
ไอ้สัตว์เอ้ย เราเก็บระบบไว้ก่อนเผื่อ
ไปตั้งหลัก
เผื่อเราไปไง
มันใกล้ถึงเกาะยังไง
แกนเลียนอ่ะมันเกิดที่แดกเกอร์เลยพี่ใกล้แล้วมันน่าจะฟาร์มสักพักอะ
รถบิ๊กอะ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
บิ๊กบิ๊กอยู่ไกลอยู่
สรุปหน้าซ้ายอ่ะ
ก็มันงมชายอยู่พี่ เฮ้ย มองผิดป่ะน่ะ อ๋อไม่โอ้โห
ไปเรือเลย
มองไกลๆกูนึกว่าไอ้ ลูกมือไอ้เหี้ย
ถ้ารูปมือนี่ฮัลโหลครับ ทีมงานแล
ออเดอร์ออเดอร์ออเดอร์
กู กูดำน้ำลงไปเลยสวัสดีครับ
Yo, what's up, Dave? How are you doing?
ไอ้เหี้ยมาลงน้ำไปเจอฉลามมาแล้ว
เมม
เมมเมม มันขึ้นเกาะมาแล้วขึ้นเกาะมาแล้ว
เฟม บิงโก
มีคนอยู่
เหี้ย
ถ้างี้เราไปแอบ ดูเสร็จ
พี่กิ่งไม่ดีตัวเว้ย
พี่แป๊บนึงนะพี่กำลังใส่นัวอยู่ จมแล้วน้อง
ผมว่าออก ขับขับไปเลยไหม
มันใช้ปืนใหญ่ยิงอ่ะจบแล้ว
ไปละไปไปยิงยิงกอง แจ็คมายังพี่ พี่แจ็ค
เอาเฮ้ยเสร็จแล้วเหรอ
เสร็จแล้วพี่
ชิปหายดีนะมาทัน ไม่งั้นละชิปหาย แล้วเป็นไงพวกมันแตกหมดแล้วเหรอ
ไม่ไม่ไม่ ไม่แตกเลยพี่ มันระเบิดระเบิดทิ้งนะ
โอเค ต้าเดี๋ยวรอแทรกซึมจากภายในนะ
ขวาขวา
ทำไมมึงถึงจับกล่องสมบัติอะไรอยู่บางอย่าง
ได้ออกหน้าเลย
ผมดูดไม้อยู่
ช้อนหน้าเหรอเฟรม
ใช่ใช่ใช่ผมมันอยู่ ตัวหนึ่ง
ไปเว้าปะหรืออะไรวะ พี่เก็บไปหน้าแล้วนะเป็น control ไปหลังเอา
อะไรพี่อะไรพี่ อะไร
เฮ้ยดักบอร์ดคนขึ้นเรือด้วย ต้าพี่เปิดแล้ว
ได้ ผมดอกสมอ
ป้อมป้อมก่อยิงเราได้นะ หวาวุ่น
ได้สอง
ดู
ตรงมันกระดูกเขียว อ๋อมันโดนสตองโฮตายแย่มตายกับส่วนเรือ
จมแล้วมั้งพี่ว่า สภาพนี้
จมจมจม
หวานเจี๊ยบครับเธอ พี่ขออนุญาตขึ้นไป
ว้าวุ่นเลย
พี่ไปก่อนนะเฟรม
มีของเรือมันด้วยนะไอ้กระดูกเขียวหาตัวมันยังไม่เจอนะ แต่มันระเบิดระเบิดทิ้งไปแล้วล่ะ
เฮ้ยกระโหลกแพงอยู่หน้าเองอ่า
เห็นแล้ว
เอ้าแล้วจดหมายไม่เก็บเอาเอาสวยดีครับมีอีกปะ ไอ้พวกนี้เล่นไม่เก็บจดหมาย
ไม่มีสรุปมาพี่
เฮ้ยเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วต้า สรุปมา
คนเหรอ
สรุป เหมือนจะลำเดิมนะลำริปเปอร์
ลำเดิมปะวะ E ทิศ E ทิศ E
ใช่น่าจะริปเปอร์
เห็นแล้วเห็นแล้ว
พี่กองของไว้ตรงอันนี้นะที่เดิม
ผมทำไปหลายเวฟอยู่นะ โลโล
อะไร
เพจใหม่
ได้เวทมาหนึ่งเม็ด มีที่โดดอีกปะ หรือว่าหมดแล้วต้องบวกแล้ว เฮ้ยบิ๊กนี่ต้องบวกแล้วนี่ หนุ่มไม่มีที่โดดแล้วเรา
อืมใกล้ถึงแล้ว <coughs> มันมาด้วยความเร็วสูง
ไอ้เหี้ยไม่มีท่าทีว่าจะชะลอว่ะ
ไม่ชะลอเพราะว่า
Flying Dutchman เรื่องมันนะ
ผมคิดว่าเราจะต้องดีดขึ้นเกาะก่อนเว้ย
ถ้าเราเนี้ยนะพี่
เนื้อหอมมาละชิ้นหนึ่ง เฟรมฝากเก็บเนื้อในเตาด้วยนะ
นะ
อะไรนี่จะไปบอกเลยเหรอ
ไม่ไม่ต้องขึ้นเกาะพี่
ให้พี่ไปด้วยไหมอ่ะ เดี๋ยวให้พี่หยุดเรือกูยิงเรือ
อ่า
อาจจะต้องยิงเลย
แม่งแล้วเนี่ย
ยิงเลยปะล่ะ มันดิ่งไปขายอะเนี่ย พี่ผมว่ามันดิ่งมาขายเว้ย เฮ้ย
เฮ้ยระเบิดนะนะ
<coughs> พี่ ระเบิด
เอ้าสวยดิ
มันมันโดดมันโดดลงลงไปคนหนึ่งนะพี่กล่องกล่องใต้น้ำเห็นปะ
ฮ่าฮ่า
กล่องกล่องไม่ได้อยู่บนเรือ
จมแล้ว
เออว่ะ
กล่องไม่ได้อยู่บนเรือ
ไม่เป็นไรเราเราจะเอากลับที่ขาย
พี่เก็บ
ดูแผนที่ให้คนหนึ่งว่ากล่องมันใกล้ถึงเกาะยัง
แป๊บแป๊บแป๊บเก็บไปอยู่
เงื้องมุดอ่ะทำไมเงื้องมุดอ่ะ
อ๋อเห็นแสงแล้วเห็นแสงแล้วเห็นแสงแล้ว
อืมแสงแสงมันก็เหมือนกำลังกำลังไป
พี่พี่ดิกดิกขึ้นเกาะมาพี่สองกล่องเลย
หนึ่งนัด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 
ตายหนึ่ง ตายหนึ่งตายหนึ่ง
อ่าตัวเดียวกันตัวเดียวกันตัวเดียวกันถูกต้อง
โดนหนึ่งนัด
อีกตัวหนึ่งมันกำลังจะกำลังเข้าเกาะ
มองไม่เห็นนะโอเคสวยหมดหมด
ตายแล้วพี่ ผมยิงตามแสงเอาอะ
เปมเก็บของเลย ยี่ห่า
เชื่ออันนี้กินนิ่มเกิน
เนมเนมไอ้เหี้ยประเด็นคือแม่งพกระเบิดมาด้วยอ่ะพี่
ไอ้
มึงมุ่งเกินอันเนี้ยไอ้เหี้ยมึงมุ่งเกินไป
ยิงๆไปไม่คิดว่าจะโดนนะ
มุ่งมุ่งแบบจัด
ขายเลยป่ะหรือไม่ทงปักธงไหมปักถึงอยู่มั้ง
ขายเลยกล่องริปเปอร์ขายเลยก็ได้พี่
เราปักไม่ได้พี่ เราปักไอ้นี่มาไงเราปักออเดอร์มา
แล้วบักออเดอร์มา
อ๋อโอเคโอเค
โอ้โหของอยู่ครบเลยเอ้ย
หวานเจี๊ยบ ไป
เลเว่นนะพี่
อะไรเลเว่น
เลเว่นไอออปเปอร์
อาแล
โอ้ my fucking god
เอาเลยตามสบาย
ไปเว้านะลำเนี่ย อุ้ยฉายาแบบตกปลาว่ะ เฮ้ยเฮียพันธมิตรไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่มีเรือบิกอยู่ตรงนั้นอีกลำนึง
เอา
นั่นน่ะเห็นป้าเกาะนั่นน่ะ เกาะที่ทำอ่ะยังมีบิกลำนึงนะ
โอเค
และที่นี่ใครก็ไม่รู้
นี่ ไล่ลำนั้นมันมีมันมีธงหัวใจปะ
เฮ้ยหัวเรืออาทีน่ารุ่นเก่า
มีพี่
ฮะ
มันมีธงหัวใจนะไอ้ตรงที่ทำอยู่มันมีธงหัวใจนะ
ตาตาตาขึ้นมาได้แล้ว
ว่าผมย่างเนื้ออยู่
มันทาปูนมันทาปูนเรือแล้วถึงแล้วเนี่ยมันมีเรือลำต้องจมก่อนมีเงือกมี
ใกล้ถึงแล้วเหรอ โอเค
มีเงือกด้วย
เงือกมีเงือกมีเงือก
เตรียมอาหารแป๊บ
ข้างหน้าข้างหน้าทางขวา
ระเบิดเหรอ
ไม่ใช่คน ไม่ใช่
Hello?
ไม่ตาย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 
ผมขึ้นไปบนเกาะนะ
กูจะจมลำนี้เลย
จมเลย
มันดึง มันดึงของขายอยู่พี่พี่มันดึงของขายอยู่
โดนเยอะโดนเยอะโดนเยอะ ให้พี่ไปช่วยไหมต้า
มามาพี่มามามา
ไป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 
มันขายของ
reload ก่อน เดี๋ยว reload ก่อนเมื่อกี้เสียลูกปืนอยู่ เนื้อไหม้ตัด
ช่างมันช่างมัน ติดเลย
เฮ้ยวิถี
นี่มันปืนขายของพี่
วิถีไม่ได้วิถีไม่ได้
บอกเลยว่าจริงไฟล์ว่ะพี่ไม่ง
เรือมันจมแล้วเรือมันจมแล้ว
จม
Go away, bitch.
ไอ้เชี่ยมันด่ากูด้วยไอ้สัตว์มันด่ามันเป็นกะลีไอ้เหี้ยกูลาอูน
เออ
Everything's fine. Don't look, don't look. Just keep your head down.
มันด่าพี่ว่าอะไรนะ
มันด่าบิด
มันด่า ว่าอีเกชา
Just keep selling. Oh.
วางหลัง
ตายพี่
You fucking cocksucker.
มันชุบกันอยู่มันชุบกันอยู่
Can one of you pick me up?
โดน
มันขายของอยู่
แตก
You cocksuckers, I already sold the fucking Chest of
หลายคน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  หลายคนหลายคน
เกิน
Fortune.
หลายคน
สามเกิน สามเฟรมเกินสาม
We did it! We sold!
บนนั้นเกินสามยิงยิง cannon อัดตรงนั้นเลยที่ขายของอ่ะ
Easy. Easiest sale. Yeah, I got it. They, they can have... Oh, that's that's fair.
แตกหมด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 
That's fair. Yeah, they, they got a flag. Good for them.
เฮ้ยกูกำลังจะยิง airstrike
Good for you guys.
มีธงเกรดสามตรงนี้อันนึง
เนี่ยมันด่ากูว่าบิส
มันด่าไอ้เหี้ยผู้หญิงด้วย
แสดงว่าไอ้ไอ้ไอ้ ไอ้คนที่เหลือแม่งอยู่นู่นกันหมดเลยเว้ยพี่มันไม่ได้ตามไป
ใช่ใช่ตรงนี้ไม่เหลือของแล้วนะ มีแต่กล่องอะไรแปลกๆ
มันฝืนขายพี่
ตั้งป้อมรอเลยวะไม่ขยับเลย พันมันยังอยู่นะ
ผมเห็นเป็นคนหัวใจนะ
ยังอยู่เป็นสีเหลืองเลย
ยังอยู่
เออว่ามันเหลืองอยู่ป่ะ
เนี่ยโดนด่าว่าบีสเลย
โดนด่าเออมาด่า Little Mermaid ได้ไงวะ ไม่ถูกอันเนี้ยไม่ถูกเฮ้ยแต่กระสุนเราจะหมูดว่ะ
เชี่ย ด กระสุนจะหมดเลยเราก็เป็น ยู ดี เอ็ม โอ ดิพี่
ไปบอดไปบอด ตามไปก่อนเลย
สุดไปปะวะ
ไม่สูงหรอก พี่เก็บไปหน้าเล่นไปหลังไป
เสียงอะไรวะ
คนอยู่ไหนวะ
ไม่รู้
การเน้นเสาแบบอะไรวะเนี่ย
โหดจัด
เห็นไม่ต้อง
ระเบิดปะวะกลัวระเบิดมาตอนเนี้ย
คือได้
ของในห้องไม่มีแล้ว
ฮะ
ไม่มี
มันขายไปแล้วเหรอไอ้เหี้ยแม่งพันกัน
เมื่อกี้มันขายแล้วไงที่มันเม้มขายเมื่อกี้
ก็มัน มันขนมันส่งของให้ขายเลย ไปแล้ว
คนไปไหนหมดอ่ะมันต้องเกิดลำนี้ดิ
ออกหรือเปล่า
นี่ก็ไปเพื่อน
บ้าเอ้ย
แล้วเมื่อกี้มันเหลือของอะไร
ไม่ไม่เหลือเลยอะเหลือแค่ธงเจ็ดสามอะ
เหลือ มันเม้มขาย
เห็นต้าบอกมันฝืน
มันวิ่งขายรัวๆเลยมันฝืนขายเลย
โอ้ยแล้วมึงคิดดูมันอยู่กันกี่คนน่ะอยู่ครบอ่ะหกคนน่ะ
อย่างเดียว
อยู่หกคนเลยอ่ะตรงนี้ไม่มีใครอยู่เลยอ่ะ ต้ามึงมี costume Little Mermaid ปะเนี่ย
Little Mermaid เหรอ
ไปดิ
อันไหนวะ
คืออันไหนวะพี่
ไอ้สัส ผู้คนบนดินอ่ะใส่ได้ล่ะ
อ๋อ
มีเฮียมีอันนึงอ่ะ
อยู่ไหนวะนี่ไง
ใส่ไปเลยใส่ไปบอร์ดเลยสัส
<laughs> อยากจะอยู่ <laughs> ผู้คนบนดิน
<laughs> ไอ้เหี้ย
ลาอูนนะ
แล้ว
ไปพี่ได้เวลา
อย่างจี้ พร้อมยัง
ไอ้เหี้ย
เหล่านักรบ
ผล ไม่ขึ้น
กู
ทีนี้ก็ว้าวุ่นเลย
กูเอาไฟไป อืม
รถหนึ่ง
ทีนี้พอเจอ Little Mermaid ก็ว้าวุ่นเลย เออ
เจอ mermaid กูมันก็ว้าวุ่นผมกลับลำโบโบ
เฮ้ย
กูว่าไม่กลัวเลยแต่
กัน
ไปเราด้วยเราด้วยเฮียอยากจะอยู่
แป๊บนึงนะพายแบบถอยหลังมันมันพายแบบเบรกถอยหลังไงนะ
หืม
กดอะไรอ่ะ
อย่าไปกด W
Q กับ E
กดได้เหรอ กดไงอ่ะ
ได้
พายไม่เป็นวะ
ไอ้เฮียมึงไปอยู่ใต้ทะเลเหมือนเดิมดีแล้วไอ้สัตว์
ยังจะอยู่กับผู้คนบนดิน
เฮ้ย หายไปแล้วปะ
เฮ้ยเสร็จแล้วป่ะเสร็จแล้วป่ะ
พี่หายไปแล้วต่อเรือไปแล้วพี่
มันขนอยู่ นะพี่พี่พี่แจ็คไปกับผมไปกับผมเพื่อเพื่อเพื่อ
อยากจะอยู่ ไอ้เฮียอะไรไอ้เฟรมเอาเรือไปถึงก่อน
ไม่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 เพื่อมัน
นี่ผม
มึง
ขนของ
ก็ต้องเรือ
มึงมึงมึง
อีกมันขนของอีก
แล้วพี่
ไม่มึงมึงคุยกับไอ้นี่ได้ไหมเหรอปลาวานปลาโลมาก็ให้มันมาลากเรือแล้ว
มันขนของ <laughs>
ไอ้เหี้ยมึงเป็น ลูกเจ้ามหาสมุทรเลยนะเว้ยไปดิ เร็ว เสร็จแล้วเหรอว่าแล้วมาปืนใหญ่ยิงมาเลยไวไง
แล้ว มันขยับไอ้นี่แล้วมันขยับเรือไปจุดดึงของแล้ว
เฟรม
นี่มันมันมันดึงของอยู่มันดึงของอยู่มันนึง
เหรอ โอ้แล้วมึงมึงพายไปทันเหรอไอ้ mermaid ไอ้เหี้ยอย่างเลื้อนอ่ะ
<laughs>
ประมาณสองช่องประมาณสองช่อง
ไม่ทันหรอก สองช่องไอ้เหี้ยเฟรมถึงก่อนอยู่แล้วแหละ
โอ้โห
ไม่จะให้จะให้ผมออกไปเลยไหม
เหี้ย ไปเลย แต่
เออไปยิง
ห่างๆเลยนะมันมีระเบิดอยู่อะ
เออ
เฮ้ยมีมีสรุปเราไปหามันปะ
ใช
สรุป่ ไอเอเมโปปะ
สรุปคน ไปไปปบไปไปปบ
ไอ้ไอ้นั่นไงไอ้นั่นไงที่พี่เป็นเหรียญ
เฮ้ยมีคนมีคนไปขัดจังหวะให้เรา ไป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 
ขออนุญาตเปิดโปรภายไว
ถึงถึงถึงวันนี้ปะ mermaid
ถึง เออมันยังไม่ดึงของยังไม่ดึงของเฟรม
ใช่ใช่มันหมุนเรืออยู่มันหมุนเรืออยู่
เฮ้ยอยู่ อยู่โคตรไกลเลยอะ
มันหมุนเรืออยู่
ไปเร็วอะไรนะชื่ออะไรนะแอเรียลแอเรียล
แอเรียลเฉย
ไปเร็ว ถามมันด้วยนะว่าอยากจะอยู่กับผู้คนบนดินเปล่า มันฆ่ามาแล้ว
ตอบมันว่าชูก้าชูก้าลูนเกาะฟอร์จูนเธอฉันขอนะ
เฮ้ยกด เฮ้ย จอดแล้วจอดแล้ว เก็บใบสนิท มันกองของตรงไหนอะหลังเกาะเหรอว่า
กองฝั่งขวาเหรอ
มันอยู่หลังเกาะเลยนะนั่นน่ะมันไม่มีที่ดึงของนะนั่นมันเป็นหินล้วนๆเลยนะ
ใช่ใช่ผม
มันกองบันไดไงพี่กองบันไดไง
วนวนอยู่
มันไดไหนวะ
กองตรงบันไดอ่ะ
คือเดินแก
บันไดเชื่อมอ่ะบันไดเชื่อมอ่ะ
มันขยับแล้วมันขยับแล้วมัน ขยับมาตรงบันไดแล้วเออไอ้ตรงสะพาน
อืม
สะพานอ่ะสะพานเชื่อมอ่ะ
อ๋อ แล้วอย่างนี้เราไปถึงแล้วเนี่ย
ขึ้นหน้าเกาะเลยขึ้นหน้าเกาะเลย
ส่ง เฮ้ยเอ่อ mermaid แวะส่งผมที่ป้อมขวาได้ไหม
ขึ้นขวาเหรอ
อ่าเดี๋ยวผมไปใช้ป้อมยิง
ป้อมขวามันเห็นเกาะอะไรดิพี่พี่มีดาบปะ
ที่ไม่มีดาบอะดิ
เอ้ยป้อมป้อมมันเกาะยิงได้เดี๋ยวป้อมมันเกาะก็น่าจะยิงได้
มีเหรอ
ป้อมป้อมป้อมนี่ไงเนี่ยเนี่ย
อ๋อ
เผื่อเผื่อสไลด์เรือมาด้านหน้า
ใช่ได้เปล่าเนี่ย
ได้ได้
เฮ้ยมันมา airdrop นี่ สรุปอะ
ใช่ใช่
ได้ได้พี่บอกว่ายิงได้
เฮ้ยหัวหัวเรือสีเขียวอะเพื่อน หัวเรือฝ่ายนี่
ฝ่ายปะเนี่ยฝ่ายอาเทนาเออ
ค่ายเขียวอะ หนึ่งร้อยอะ ใช่ไหม
ใช่ผมว่าใช่
สรุป
บิ๊กบิ๊ก
พี่มันปักริปเปอร์นะพี่
ใช่ดิ
ใช่แต่ว่าหมายถึงหัวเรือฝ่ายไง
อ๋อหัวเรือไฟ
อืม มันใช้หัวเรือไฟ
figurehead อะ เอ้ยใบเรือนั้นเปล่า Mystery Hunt หรือเปล่านะใช่ไหม Powder Hunt
อันไหนอะ
เนี่ย มันเหลืองๆอ่ะ
บูไอ บูไอใช่ปะ
ไม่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 ใบเรือนั้นใบเรืออะไรนะฟอร์จูนกล่องฟอร์จูน
ที่มันคาดตา
ไม่ไม่ใบเรือกล่องฟอร์จูนใบเรือกล่องฟอร์จูน
อ๋ออ๋อ
อ๋อก็อันนั้นแหละก็ไอเซตสามหัวนั่นไม่ใช่เหรอ
อืม
ใช่ใช่
อันเดียวกันเฮ้ยมันยิง harpoon แล้ว
มันดึงอยู่มันดึงอยู่มันดึงอยู่
ราวุล มีป้อมไหนยิงได้ไม่เห็นมี อ่า
ควรไปจังหวะไหนพี่
จังหวะนี้แหละ
ไปเลยนะ
มาเลย
ต้ามึงเอาไงมึงขึ้นไปทำอะไรอ่ะ
ไม่รู้ไปดูระเบิด
ถ้ากูขึ้นป้อมได้นะกูน่าจะยิงเสามันได้เลย
มีคนขนอยู่พี่มีคนขนอยู่
คนเลย
คนของสองคนของอยู่สองคนพี่คนของอยู่สองคน
มีคนอยู่ตรงนี้คนนึง
ตรงนี้ ตรงนี้สองคนพี่พี่แอบขึ้นเรือมันได้นะ
มันมันอยู่ตรง harpoon เลยมันขึ้นไม่ได้ดิ มันส่องกล้องมาหาเรือเรา
พี่ว่ายอ้อมไง
มันเปิดไฟมันเปิดมันเปิดสีแดงอยู่
Uh, Brick is at Wanderer's Refuge.
นี่
มันบอกบลิกกำลังมา
Refugee, whatever the fuck
ให้ผมฆ่าคนเลยปะล่ะตรงเนี้ย
thing's called.
ฆ่าเลย
Uh, in front of us. In front of the boat.
Oh.
ลมลมย้อนว่ะ แต่จริงเล่นเลย ก็ได้นะ
Oh, I see them.
เอาไปเลย
Are they coming this way?
มันเล่นกับผู้หญิง
I don't think so.
เฮ้ยชื่ออะไร
ตาย
ไม่รู้ไม่รู้
สตองโฮอยู่ข้างใน ตายสองพี่
โอเคเหลือที่เรือต้า
เรือมันกลางใบแล้วพี่
ผมโดนระเบิดตาย
มันกลางใบหน้า
โอเคเดี๋ยวกูบอดเดี๋ยวกูบอด ต้าตายเหรอ
ใช่มันยิงสตองโฮพี่
The sloop?
โอ้โห
Oh yeah, one's on our boat.
โอ้ my god
อะไรพี่
พี่ทูแท็บมัน
เกิดอะไรขึ้น
พี่ทูแท็บมัน
ที่อะไรฟักกิ้งฟักกิ้งเต็มเรือผีเลยก็ไม่รู้ไอสัตว์เจอกูลาอูล่างทองไอ้
ราว
เจอกูลาอูล่างทองไอสัตว์ มาละลาอูกูมาละ เอาว้า เดี๋ยวพี่ขึ้นต่อไปเอ็นตรงก่อนวะ
แต่รอน หนึ่ง
All right.
โอ้
Got one ball.
He's almost dead.
พี่ปรับไปกลางนะ สวยโลด
โอ้ my god โอ้พี่ตาย
He's dead, he's dead.
โอเคพี่รู้เรื่อง
แต่ว่าเรือมันแย่อยู่
เรือ เรือเราไป
ไอ้ที่นั่นไม่มาทีสัตว์กูกะจะยิงอีกคนนึงอีกคนนึงมาเสือก
มันยังไม่ซ่อมยังไม่ซ่อมเสายังไม่ซ่อมเสา
ไม่ซ่อมไม่ซ่อมไม่ซ่อมมันลงมาเอาพี่บน เกาะ
Oh, that's a sloop.
มึงเจอกูลาอูล่างทองไอสัตว์แล้วกูเด็กช็อตไง
ราอูน
แล้วกูเด็กช็อตไง
มันอยู่มันอยู่ภาคพื้นอ่ะน่าจะขึ้นเรือแล้ว
The
เหลี่ยมเป็นไงเฟรม
ปีขึ้นไหม
อืม
ดูทำไม
อืม
ที่ผมตายเยี่ยม อยู่อยู่อยู่เสาหลังอยู่อยู่ตรงที่จับเสาหลัง
จับตอนหลัง เลี้ยงอยู่ผมเลี้ยงอยู่
แต่ร่อน
แล้วนึงนะเฟรมพี่ว่างเกินว่ะพอดีพี่ว่างเกินว่ะเฟรม
Swimming, what's up?
พอดีพี่ว่างเกินว่ะ ขอขึ้นหน่อย พอดีพี่ว่างเกินเหรอกูไปรับพี่อ่ะ
ไม่โดน มันเดินให้อยู่ โอ้ยโทษว่ะ
ผมเลี้ยงเสาอยู่
มันยังไม่เอา anchor ขึ้น
ผมทิ้ง Chest of Fortune ไปแล้ว
เสา
จมจมจม
จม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 
Damn, this level one thousand fucking
มันมีคนอยู่หน้าเรืออยู่พี่มันโดดลงมาแล้ว
There's two of them.
allying with people, bro.
ตรงพิต้า มันเกิดทางนั้นอ่ะมีมี
Yeah, there's two of them.
กูปิงกูปิง
คน
There's no need to
โอ้กูโดน
별표
ally.
ฉลาม
로이즈 온덱 래핑 별표.
ก
พี่ตรงผมฉลามูสี่ตัว
กูโดนฉลามกัดเหมือนกัน
เชี่ยพี่ผมอยากจะแคปรูปพี่ฉลามห้าตัวหกตัวไอ้สัส
<laughs> ไอสัตว์เอ้ย จี จี man จี จี man
G G's.
มัน warp แล้วมัน
ปากเขียว
warp มัน warp มัน warp มัน warp
มัน warp ไปแล้วใช่ มึงปักฝ่ายไง
ใช่มันก็ชิลเกินปักฝ่ายทำ fortune เนี่ยไอ้เชี่ยโหฉลามเป็นร้อยตัวตรงเนี้ยเฟรมลองโดดมาดูดิ
ไอ้เหี้ย ฉลามทูแท็บไอสัตว์เอ้ย
โอ้โหไม่ใช่ทูแถบอะพี่ มากกว่านั้นนะดี
<laughs> เป็นไงได้อยู่กับผู้คนบนดินยัง
ไอ้สรุปลำนั้นว่าไง ไอ้สรุปลำนั้นนี่ว่าไงพ่อหนุ่ม
ไม่รู้เห็นแต่รอบนานแล้วมันจะเอาของไปส่งที่ริปเปอร์มั้ง ไอ้เหี้ยเอ้ยฉลามสองตัว กัดกูตัวละคำ
มันมีการจะว่ายเอากล่องฟอร์จูนหนีด้วยนะเมื่อกี้นะ
เหรอ
เออ
มึงคิดว่ามันจะรอดจริงเหรอวะ
เฟรมอยากเก็บคาฉลามปะล่ะลงไปดิ
โอ้โห
อะไรอ่ะ
ช่างมันเถอะ
โลโลเราไปเก็บขาฉลามดิ เนี่ยถือ trident ลงไปอันนึงไง เราเก็บขาฉลามอ่ะ เอาเปล่าเดี๋ยวไปเอา trident มาให้ดูดูฉลามหน้าเรือดิ เนี่ยไอ้เหี้ยเอ้ยกูเห็นฉลามแล้วแบบ
ปฏิบัติการมันเริ่มตั้งแต่เรา นั่งโรบอทแล้ววะฮะ
เอาเปล่านี่นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปเอา trident ให้
ทำอะไรอ่ะ เฮ้ยเราต้องมีกล่องเปล่านะเพื่อนถ้าเราไม่มีกล่องเปล่านี่เราแย่นะ โหล
ไม่แย่เราขายโซเวเลียน
สบาย
ไม่กูหมายถึงขนของอ่ะ
มันขนมาให้แล้วไม่ใช่เหรอ
มันไม่หมดดิกูว่าเราน่าจะมาแบบ
หมดพี่
มึงมึงขึ้นไปข้างบนหมดแล้วเหรอ
หมดหมด
จริงปะเนี่ย
เหลือเหลืออยู่สี่ห้าชิ้นเนี่ย
ไปเช็คดิล่ะ
เนี่ยเหลืออยู่สี่ห้าชิ้น
ไอ้ฉลามแม่งดุจริงวะ
ดูดิเฮีย
เฟรมเมา trident ไป
ถ้าไม่ดุ ถ้าไม่ดุกูไม่ตายอ่ะ
มามามา เออนั่นแหละตายห่าดิเหี้ย
<laughs> ไม่คือมึงจะเอาปืนเลยฆ่ามัน
ใช้เทเดน เนี่ยเอาเทเดนฆ่าไงพี่ทีเดียว
โอ้
ได้หมด
ไม่ มึงจะฆ่ามันเพื่ออะไรได้อะไรอะ achievement เหรอ
ค่ะ achievement ไงได้รูปไง
ได้รูป
ผมใช่ได้รูป
แล้วเองเป็นคนฆ่าแล้วพี่ได้ไหม
ไม่พี่ต้องฆ่า
ไม่ได้
กี่ตัว
มันส่วนตัว
พี่พี่ต้องเป็นคนฆ่าไม่รู้อ่ะห้าตัวหนึ่งคาร์หรือเปล่ามันต้องสามสิบคาร์อ่ะ
โอ้เยอะ
นี่นี่มาได้รูปนี้เดี๋ยวผมใช่
เยอะเหรอ มันให้ฆ่าฉลามไม่เฉยแต่ไม่ได้ระบุไว้ใช้อะไรฆ่าใช่ไหม
เยอะ ใช่ไม่ได้ระบุ
อ๋อ ได้เป็นอะไรนะรูปกรอบรูป
ใช่ได้เป็นรูป นี่นี่เดี๋ยวผมใส่ให้ดู
เท่ปะล่ะ
เนื้อหาอยู่
ตัว
เนี่ยพี่พี่มาดู
แป๊บนึง
ล่าง
เก็บของอยู่ ของของข้างบนเหลือเหลือเยอะปะ
เหลือแค่หกชิ้นอะ
เอาเอาเอาหมด ของอาร์เทน่าด้วยมั้งน่ะ
เนี่ยนะ ใช่มีของเชน่านิดหน่อยแก้วอะไรเงี้ย
ยิงกองแก้วอาหารน่าจะดีอยู่นะไอ้ลำเนี่ย ไอสัตว์
โหนอน
ดี
เอา
ด้วย
ไปล่ะ
เอา อยู่อีกลังนึงไอ้เหี้ยมึงไปดูถูกมันนี่ของจริง นั่น
เป็นไง
ครึ่งคำไอ้สัตว์เอ้ยทิ้งไว้ทำไมวะ ไหนมามามาอยู่ไหนดูเนี่ย
นี่ไงนี่นี่นี่ นี่ไง
อุ้ยโอ้โหเอาเรื่องอยู่นะ ถือว่าเฟี้ยวอยู่
พี่ก็ดูผมว่ายน้ำเป็น stealth จนได้อะ
ไม่แล้วมึงฆ่าไปเท่าไหร่วะ
<laughs> เป็นในที่ผมดูแปลว่าผมฆ่าไปกี่ตัว
งั้นเดี๋ยวขึ้นไปกองของกัน
อุ้ยผมเพิ่งเห็นว่าคาร์ดผมไปหมื่นหกแล้วอะขนาดไม่ค่อยได้เล่นนะเนี่ย
เฮ้ยมาก่อนเล่นหนักไง เฮ้ยไปเอาไปเอาระบบมาคืนที่เดิมด้วยดีกว่ามะ มีอะไรอีกไหมอ่ะแบบเนี้ย
ไม่น่ามีหรอก
อืมนี่ไงของอาร์ติน่าเฮีย
ผมฆ่าไปทั้งหมดร้อยหกสิบแปดตัวพี่
ทำไมเฮ้ย ทำไมรอบนี้เหมือนทำไมรอบนี้เหมือนจะไม่ได้เกรดสี่วะ หรือกูคิดไปเอง
ร้อยหกสิบแปด
ดูดิทำไมของมันน้อยๆแปลกๆอ่ะ
ไม่ได้จับระเบิด
ไม่รอบนั้นเราก็ไม่ได้จับรอบก่อนนะเนี่ยเราไม่ได้จับทุกรอบนะเราก็ยังได้เกรดสี่น้อง
กล่องรีเจนหายไปไหนอะ
โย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 
อ๋ออยู่บนเรือ
เฮ้ยเฮียเอาขึ้นจะถึงวะกูว่าขาดปิดหนึ่งแน่เลยอ่ะ มึงว่าไง อ่ะ เหมือด เฮ้ยได้เกรดสี่นั่นไงเห็นปะ